พอแล้วนะ
เอา
เอาละ
กันได้ก่อนแล้วก็ปล่อยบ่เป็น
ว่าเป็นเพลงบ่ทันได้จบไหม
เอาแม่ยังแม่ว้าว แม่นี่ยังมาซาไส้ยายางอยู่นี่บ้าน
แม่นหยังบู้แล้วไปกะกำขึ้นมาคือกัน
โอ้ตาย
สงสัย
การหยังอ่ะ
การสาวเล่ากับบ่าวไทยเพื่อเขียนหากัน อันนี้การของไผ่นี่
ของของอันผู้เบาไทย
ผู้บ่าวไทยส่งมาหาสาวเล่า
จ้า
เปิดอ่านได้พอเจ้า
เปิดอ่านได้บ่จ้า
เปิดอ่านนะคะน้อย เปิดอ่านให้แน่
อ๋อ สั่น
สั่น
สั่นโพดสั่นโพดเขากอดหน่อยๆนึง มันเมื่อคืนเฝ้ามาหากันแต่ตีสอง
บอเขียนด้วยลายมือตัวเองเลยค่ะ
ผู้ใดอ่ะ
ผู้ใดสั่นเฝ้ามาน้ำ
การแผ่นนี้บอสเป็นคนเขียนด้วยลายมือตัวเองเลยค่ะ
เต็มหลังห้างอยู่กับพ่อยาเดี๋ยวพ่อยามันก็ได้ไป
เฝ้าย่างไปขึ้นรถ
เป้ายางก็ขึ้นรถ
ให้ให้อ่านดีบ่คะ
อ่านเปิดอ่านก็ดูเขาเขาคงจักเนาะ
สาวพรครับ
โอ้ยเจ้านี่
พี่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีวันนี้ วัน วันที่มีสาวพรอยู่ข้าง
อ่านบ่ออก
ตอน
ๆเรา
อย่ามา
ตอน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 ที่
ตอนที่พี่เข้ามองอยู่ห่างๆพี่ก็รู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก
พี่น้อง
ต่อมาเมื่อเราได้มีโอกาสเปิดใจ ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งรู้สึกผูกพัน พลังบวกของสาวพรคอยเติมเต็มกำลังใจให้คนธรรมดาคนนี้ ได้มีแรงสู้กับทุกๆเรื่อง
ไปเขิน
ขอบคุณที่มาเติมเต็มให้กับชีวิตพี่
อย่าให้
อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไป หักหลายสาวพร
ผู้เจ้าได้ยินคนเสียงคนหันใจใส่ไหมบ่
ถาดข่อยอยู่ไสข่อยกลับถาดบ่ถือ
อันนี้บ่าวแม็กส่งมาให้สาวฟ้อน นี่อันเลี้ยงเลี้ยงนี่ยุดาบ่าวแม็ก
แม่นี่อย่าง
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออ
คอยไม่ได้เขียนทุกโลกนี้เลย
เขียนว่าอย่าง
อันนี้ก็ไม่ใจสาวว่าดิ
ให้บ่าวแม็กอ่านหน่อย
เอา
ก็เขียนหน่อย
เอาคือเขินรัดแล้ว
ตัวหนังสือ
อ่านออก
ตัวหนังสือสินะ
หนูดีใจมากที่มีวันนี้
อ่ะ
ไม่ว่าจะถามสักกี่ครั้ง ก็ยังจะบอกว่าหนูโชคดีและขอบคุณที่มีพี่เข้ามาในชีวิต
ธนเดชพาฉันกลับถาดแน่
วันเกิดปีนี้และทุกๆปี จะขออยู่ข้างๆแบบนี้นะคะ ดีใจที่พี่มีคนรักและคอย support ขนาดนี้ หนูจะคอยเป็นกำลังใจ สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พี่เสมอ Happy Birthday นะคะ รักมากพี่ก็รู้
อันละเม็นเขียนอีหลีติละพ่อ
จับมือให้แน่น สู้ไปด้วยกันนะคะ จากเต่าของพี่
อุ้ย เตานี่คือสิแม่นเตางาบหรือเตาแงบเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกได้ว่าสิให้เขียนว่าเอามาใส่เพลงนี้
เพิ่นบอกว่าไหน
เพิ่นบอกว่าเอ่อเขียนก้อนเดี๋ยวสิบอกเขียนต่างคนต่างเขียน แต่ไม่ได้บอกว่าจะเอามาใช้ในเพลง
เขียนเป็นเขียนไปทั่วทีตัวแดนก็นี่เนาะ
ก็สิมาใส่เพลงนี่ตัวสิเขียนมาใส่เพลงลมพัดกึ่งสิคือจังได
พี่อาร์ตอืม
ครับ
นะครับก็ก็เป็นความรู้สึกจริงๆนะครับพี่น้องติดตามบอยศิริชัยมากคือผมสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เหตุงานอย่างเดียวนะครับจนมามีวันนี้หลายคนก็บอกว่าผมยังขาดคนข้างกายอยู่
พี่น้อง
ตอนนี้ล่ะ
เอาตอนนี้กับมุข่อยเป็นแฟนกันหรอเนี่ย
เออ
ตอนนี้พี่ก็มีแฟน
ยังตาเจ้าบ่ท่านได้มีเฝ้าหาเอาไปหยัง
ผมว่าเอาดอก
เอาเป็นยังครับ
พยานคนอิจฉาข่อยคืออิจฉาโมเจ้าวะ
อีนางโซอยู่นี่แหละเดี๋ยวมีไปเนี่ย
แอนได้น่ะนะ
แอนบ่เอาดอก หมดลูกแอนบ่ดี เอ้าอันนี้แอนอัปปีอันนั้นแอนอรดีเนาะ
โอ้ย
นะครับอันนี้ก็เป็นโชว์แรกนะฮะยังจะมีโชว์ต่อๆไปให้พี่น้องได้มวลได้สนุกสนานกับคอนเสิร์ตพิเศษวันเกิดบอยในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
เนาะ
ยังไม่หมดนะครับสำหรับหัวหน้ากับน้องแอนอรดีเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดออกมา
ไปถอดถอดผ้าออกไป
เอาถอดผ้าออกเลยเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนสุดอีแก่อีหานี่ก็ได้
เอาเปลี่ยนชุดมึงก็จะว่าถอดผ้าตีตรง
โอ้
ไป
ใส่ซับคำให้มันถือกล้อง
ขอบคุณครับ
สัวสัวพี่น้องนี่โชว์แรกนะคะ
ฝากศิลปินพระเอกนางเอกน้องใหม่
เออ
น้องไส้ลาคอยกับน้องสาวลามานี่มาหนามาฝากศิลปินนางเอกในเด้อพี่น้อง